มีนักกอล์ฟสมัครเล่นหลายคนมาพบผม และบอกว่าช่วยแนะนำวิธีตีลูกกอล์ฟออกจากบังเกอร์ และให้ลูกไปตกบนพื้นกรีนหน่อย เมื่อพวกเขาตีลูกประเภทนี้ เขาตีลูกสั้นและวงสวิงสะดุดเล็กน้อยทำให้ลูกไม่ได้ถูกตีออกนอกบังเกอร์ แต่ตีลูกเคลื่อนที่ไปได้ครึ่งทางของระยะบังเกอร์เท่านั้น ดังนั้นนี่คือปัญหาที่ปรากฏ ซึ่งผมกำลังจะแนะนำวิธีที่จะช่วยให้คุณตีลูกออกนอกบังเกอร์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกจะตกใกล้กับธงด้วย จำไว้ว่านี่คือการตีประเภทเดียวเท่านั้น ที่เราไม่ได้ตีโดนลูกกอล์ฟแต่เราตีลงไปบนพื้นทราย และทำให้ลูกวิ่งออกไปจากพื้นทรายนั้น ผมจะแสดงวิธีตีลูกดังกล่าวให้ดูนะครับ ให้คุณยืนเปิดปลายเท้าออกเหมือนการตีลูกออกนอกบังเกอร์ตามปกติ และต้องมั่นใจว่าคุณยืนขนานไปกับแนวของเป้าหมาย และให้ลูกกอล์ฟอยู่ตรงกลางระหว่างเท้าทั้งสองข้าง ซึ่งมันไม่แตกต่างจากการตีปกติ เพียงแต่ท่ายืนกว้างกว่า ควรปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เพียงแต่จับไม้ให้ต่ำลงมาเล็กน้อย เพราะว่าเมื่อยืนบนทราย เท้าของคุณจะจมลงไปในพื้นทราย ควรจับไม้ให้ต่ำลง เพื่อทดแทนส่วนที่จมอยู่ในพื้นทรายนั้น หลักสำคัญคือ คุณไม่ต้องให้ไม้ตกลงมาชันมากเกินไป คุณต้องให้ไม้ปะทะพื้นทรายในลักษณะมุมตื้นมากๆ เพื่อตัดผิวทรายได้ตื้นและราบเรียบ ไม่ใช่ขุดลงไปมากเกิน และการที่จะช่วยให้คุณทำแบบนี้ได้ คุณต้องสร้างความรู้สึกของการเคลื่อนไหวให้อยู่ในลักษณะรูปสามเหลี่ยม โดยแขนและไหล่เคลื่อนไหวไปด้วยกัน แต่คุณต้องไม่ใช้ข้อมือในการตี และปัญหาที่นักกอล์ฟสมัครเล่นหลายคนมักพบเสมอคือ พวกเขาไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของข้อมือได้ ถ้าคุณสวิงในลักษณะรูปสามเหลี่ยม โดยการควบคุมด้วยอกของคุณ และความรู้สึกบอกคุณว่าไม่ได้ควบคุมการสวิงนี้ด้วยข้อมือของคุณ นี่คือประเด็นที่สำคัญมาก คุณต้องไม่ยืนเข่าตรง ซึ่งคุณจะรู้สึกว่าแขนของคุณตึง และจะเพิ่มความเร็วไปที่อกเพื่อตีลูกออกไป อย่าลืมว่าต้องยืนขนานกับแนวเป้าหมาย ทั้งการหมุนกลับมาและเคลื่อนไปข้างหน้า และต้องไม่มีความรู้สึกของการเคลื่อนไหวที่ข้อมือเด็ดขาด ความเร็วจะถูกขับเคลื่อนไปที่หน้าอก คราวนี้มาดูกันว่าเราจะทำอย่างไร จับไม้ให้ต่ำลงเล็กน้อย และให้ความรู้สึกของการเคลื่อนไหวไม้เป็นเหมือนลูกตุ้ม มันอาจจะมองดูแปลก แต่ถ้าคุณสามารถเรียนรู้ที่จะเคลื่อนไหวให้ถูกวิธีแล้ว ตำแหน่งที่ไม้กระทบทรายก็จะตื้นมาก โดยที่คุณสามารถมองเห็นได้ว่าการที่ไม้ปะทะพื้นทรายในมุมตื้นจะตัดทรายขึ้น และปะทะลูกออกไปได้ แต่หากคุณต้องการตีลูกให้ไกลออกไปอีก ก็เพียงแต่เพิ่มความเร็วของแขนและอกของคุณเท่านั้น โดยที่จะไม่ใช้ข้อมือเด็ดขาด แต่คุณต้องอาศัยการเคลื่อนไหวในลักษณะรูปสามเหลี่ยมตลอดวงสวิง งอเข่าลงและฝึกปฏิบัติให้มากขึ้น และคุณจะสามารถตีลูกออกไปนอกบังเกอร์ได้แน่นอน